ฝั่งไทยกับเปอร์โตริโกเริ่มแล้วนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานั้นไทยกับเปอร์โตริโกนั้นเจอกันมาแล้ว6ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่7นะครับ ครั้งแรกนั้นเมื่อปี 2521 นะครับ วินเฟโดโกเมสกับสกัดพรทวีเราแพ้น็อกยกที่3ครับและนี่เป็นครั้งที่7นะครับกับการเปิดศึกใหญ่ระหว่าง2ชาติ
6 ครั้งนั้นเรา แพ้ไป นักชกอเมริกันนั้นชนะ4นะครับแพ้แค่1นะครับเสมอ1ครั้งนะครับเราชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอำนาจนั้นอายุ34 ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดชลบุรีชกมา13 ครั้งครับชนะ รวดครับ13 ครั้งน็อก5 ครั้งส่วนแม็กวิลเลียมอาโรโยครับอายุ28 ปีนะครับ ชกมา16 ครั้งครับชนะ15เป็นการน็อกถึง13 ครั้งนะครับ แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ เจ้าของเหรียญทองมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์โลกนะครับปี 2009 ที่อิตาลีนะครับ แล้วก็ผ่านการชกในศึกโอลิมปิกปักกิ่งมาแล้วนะครับในรุ่นฟลายเวทรุ่นเดียวกับที่สมจิตจงจอหอได้เหรียญทองนะครับ เขาไปแพ้นักชกคิวบาในรอบรองนะครับ มาเป็นมวยประเภทลำหักลำโค่นดีครับ แล้วก็ผลงาน
ทิ้งขวาไม่ถึงนะครับเราดึงฉาก และโต้กลับ โดยหมัดชุด ขอบคุณดร.สมชายยกอุบลประธานบริษัทเครื่องจักรกลเกษตรไทยผู้ผลิตรถเกี่ยวนวดข้าวเกษตรพัฒนาบริษัท AEC การประมูลจำกัดบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและรถยนต์นิสสันนาวาร่า
สอบถามครับท่านพลเอกทวีปจันทโรจน์นะครับ ซึ่งดูแลทางอำนาจมาตั้งแต่เริ่มชกมวยสากลสมัครเล่นนะครับบอกว่า3 ยกแรกนะครับให้อำนาจนั้นชกในเกมของตัวเองก่อนนะครับดึงจังหวะเพื่อรอให้ คู่ชกนั้นเดินเข้าหานะครับแล้วก็อาจจะเป็นเข้าทางของเรา แต่ว่าต้องระวังครับดูจังหวะลูกบล็อกหมัดของแม็กวิลเลียมโอโรโยครับรัดกุมมากครับเป็นมวยที่รัดกุมมากครับ
จะเห็น นี่ครับต้นยก2เราสตาร์ทดีนะครับ ด้วยหมัดซ้าย ชิงต่อยก่อนชิงแยบก่อนแล้วดักด้วยขวา ดูความละเอียดดูความละเอียดนะครับ อำนาจถือว่าละเอียดทีเดียวครับ หมัดยับหมัดตาม ต่อยก่อนครับนี่กองเชียร์ของ สโมสร ฟุตบอลในนครราชสีมานะครับ
ทีมสวัสดิ์แคทครับ
ชมกันต่อครับ ขอบคุณดร.ประวิทย์โรจนเพียรสถิตนะครับ บริษัทปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้งปุ๋ยไข่มุกตรากังหันกาแล็กซี่ปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยกังหันลม ประวิทย์กรุ๊ปสนับสนุนเกษตรกรไทย
วันนี้ อำนาจชกละเอียดมากเลยนะครับทั้งรุกทั้งรับ ได้ลงนวมฟิตซ้อมกับซอนนี่บอยจาโร่นะครับซึ่งมีลักษณะการชกกับเหมือนกับอาโรโยนะครับรวมทั้งคูเอโลด้วยนักชกจากฟิลิปปินส์ในเรื่องของความปราดเปรียวนะครับ ฟิตซ้อมเตรียมตัวไฟต์นี้ถึง2 เดือนกว่าเลยครับ เอาละครับอาโรโยรู้ว่าจังหวะเริ่มเป็นรอง เดินเบียดเร็วขึ้นนะลูกพัวพันนัวเนียตรงนี้แหละครับที่อำนาจนั้นมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เริ่มมีอัปคัตแล้วนะครับโอโรโย
ต่อยในเกมของเรานะครับ อย่าให้เขาชกในเกมของเขาคือบีบเกมให้เขาไม่สามารถออกหมัดชุดได้ถนัดนะครับก็ดูครับ
การป้องกันแชมป์ไฟบังคับของอำนาจเกษตรพัฒนา ครั้งที่ 7 ไทยกับเปอร์โตริโกนะครับกองเชียร์ลุ้นกันระทึกทีเดียวครับ
สวนน้ำวานานาวาครับหัวหินโอเอซิสแห่งใหม่ใจกลางเมืองหัวหินนะครับพบกับที่สุดของเครื่องเล่นสไลเดอร์ในรูปทรงต่างๆที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดและก็เป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยนะครับพร้อมเปิดบริการปลายปีนี้นะครับ
ขึ้นยก 4เอาละครับ จังหวะ ประชิดของโอริโยนั้นต่อยได้ดีครับโดยเฉพาะหมัดอัปเปอร์คัตซ้าย นี่ครับ เขาบล็อกอยู่เลยครับ เราเจาะไม่ผ่านการ
บล็อก แม่แต่ว่าบล็อกแล้วอำนาจก็ต่อยทั้งที่บล็อกแล้วครับ เรียกว่าต่อยเอาเสียงเชียร์เอาเสียงเฮครับโอ้ยทิ้งด้วยขวาครับรูปแบบนี้แหละครับที่เป็นหมัดอันตรายของอาโรโยขวาซ้ายแล้วก็มีหมัดชุดเราชิงก่อนชิงก่อนระวังครับอย่าแม่ แลกแบบนี้ไม่ดีครับแต่ว่าอ้าวแล้วครับนี่ใช้ลูกเก่าครับเข้าไปบล็อก
นี่เป็นลูก
ดึงพัวพันไว้ครับ
ถือว่าเป็นลูกฉลาดของอำนาจเลยนะครับ กรรมการเตือนเล็กน้อยครับ จังหวะทิ้งทั้งไหล่ของโอริโยนั้นน่ากลัวนะครับหมัดขวา
แม่ชกละเอียดครับยิ่งชกนี่อำนาจซ้ายยาวๆแล้วก็ดึงครับพยายามเดินบีบเข้าหานิดนึงครับเพื่อปิดจังหวะการเดินของออโรโยแล้วมาชุดครับต่อยเอาเชียร์ครับต่อยเอาเสียงเชียร์ครับ 4-5 หมัดไม่เข้าครับแต่ว่าได้เชียร์ครับต่อยลำตัวสวย รับครับซ้ายขึ้นบนล็อกไว้เลยครับไปขึ้นบนไม่ได้ครับ
การต่อยหน้าท้องต่อยชายโครงของอำนาจถือว่าต่อยได้ดีนะครับ บนนั้นยังเจาะไม่เข้า จังหวะกลายเป็นเรากดไปเลยครับกรรมการเตือนอีก
กองเชียร์
กองเชียร์
ทีมสวัสดิ์แคทครับ นครราชสีมามาให้กำลังใจกันครับ
112 ปอนด์ของ IBF อู้เนี่ยครับหมัดนี้ที่เสียวไปทั้งสนาม โชคดีนะครับที่อำนาจโดนปลายหมัดฮุกซ้ายของโอโรโย เนี่ยครับเขาต่อยขวาสุดแรงเกิด ขอบคุณคุณเชิดชัยเอื้อบุญยนันท์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัททางอายาตราเสือ 11 ตัว และคุณสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขันสโมสรฟุตบอลนครราชสีมา FC พลตำรวจตรีกีรินอุ่นแก้วคุณสุพัฒน์แก้วจันทร์นายกเทศมนตรีตำบลป่าบอนชมต่อครับยกที่ 5
ความตื่นเต้นระทึกใจ มากขึ้นเรื่อยๆครับ เราจังหวะการออกฮุกซ้ายของโอโรโย แม่ออกหมัดซ้ายทีไรครับหวาดเสียวหัวใจเมื่อนั้นครับ เราดึงจังหวะให้ดีครับฮุกซ้ายครับเป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหนักซ้ายแรง ถ้ามากยกนี้ เพราะว่าโอโรโยนั้นชก10ครบ10ยกครั้งเดียวนะครับ
5 นะครับ ที่ผ่านไป นี่ครับ หมัดต่อยสุดแรงจริงๆนะครับขวากับซ้าย ถ้าดึงไม่พ้นดึงหลบไม่ทันอันตรายเหมือนกันนี่ยังเป็นจังหวะน้ำหนักตัวโถมทับกันนะครับ คุณสุวัสดิ์ลุ้นและก็ผู้ใหญ่หลายท่านครับเรียกว่าลุ้นเอาใจช่วย
โอ้โหลุ้น ต้นยกที่6นั้นอาโรโยโจมตีก่อนเลยนะครับ อำนาจโยกหลบสวยครับ ทีมงานก็เตือนอำนาจนะครับว่าจะไปเกาะมากรัดมากครับเดี๋ยวกรรมการจะเตือนครับถ้าเตือนแล้วเกมอาจจะเปลี่ยนได้ต้องคุมให้อยู่ครับชกเกมยาวๆซ้ายยาวๆครับแม่แล้วก็ระวังบล็อกให้อยู่ด้วยครับเขาบล็อกเราก็บล็อกด้วยครับ
เราถูกเตือนมากกว่าโอริโยนะครับฉะนั้นสมาธิต้องดีครับต้องนิ่ง อู้นี่ครับขวาของเขามาแล้วครับขวาตรง
โอ้โห ขวาแล้วมาฮุกซ้ายเมื่อสักครู่นี้หวาดเสียวครับจังหวะหากหลบนี่ต้องระวังครับ เพราะว่าเขามาแบบบางครั้งมีหมัด overhead ด้วยครับ
ยกที่6ครึ่งทาง ดูความฟิตของโอริโยยังมีความฟิตนะครับยังเดินได้ดี
ลูกหมัด overhead ต้องระวังครับขวาแล้วก็ฮุกซ้ายครับหมัดถนัดของเขาครับ อำนาจยกนี้คุมนิดนึง แบบต้นยกเอาแล้วครับชิงเอาแล้วครับแล้วก็บล็อกเดินบีบเข้าหาครับชิงออกก่อนออกข้างล็อก นะครับแต่ ถ้าระยะประชิดไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ
จังหวะบวกกันนี่แหละครับ
อยู่ที่แรงแล้วครับตอนนี้อยู่ที่แรงของอำนาจครับชิงออกก่อน แรกโอ้โหข้างขวาสวยครับแม่ลูกนี้นี่เป็นลูกเก่งของอำนาจครับเห็นได้ชัดจากไฟที่แล้วครับอ้าวฮุกซ้ายกรรมการไม่ว่าอะไรครับพาราเซล
เอาละครับ มา
เวียงล้มครับ
เตือนว่าเราเป็นเราเหวี่ยงนะครับเป็นลักษณะเราเหวี่ยงโอ้ฮุกซ้ายโดนครับต้องระวังครับฮุกซ้าย
โอ้โหนี่ครับ
โดนนับเลยครับ
โดนเลยครับโดนเลยครับ
เราโดนฮุกซ้ายก่อนแล้ว4 5
ต้องระวังครับโอ้โหโดนก่อนครับบอกว่าอย่าโดนครับอ่ะต้องบล็อกให้อยู่ครับบล็อกให้อยู่ครับ
6 7 8 เราถูกนับ8ยก6
บล็อกไว้ครับต้องบล็อกให้อยู่แม่ดูครับมาครับมาแบบต้องบล็อกให้อยู่ครับอำนาจตุ้งขวา ตุ้งขวาซ้ายเกาะครับ
ต้องไม่โดนอีกนะครับยกนี้ต้องไม่โดนอีกครับอำนาจ เอาละครับล็อกให้ดีครับระวังซ้ายของเขา
แม่ท่านแรกในหวาดเสียวครับท่านแรกในหวาดเสียวเพราะว่า เรายังมึนอยู่ครับ
เกมมาตื่นเต้นสุดขีดยกนี้ครับเราถูกนับกลางยก6 โอ้ต้องไม่โดนอีกนะครับ ไม่ทราบว่า โอ้ แม่ ยกที่ อำนาจทำได้ดีนะครับตั้งแต่เริ่มสตาร์ทต้นยกเลยทีเดียวด้วยหมัดชุดหมัดเน้นนะครับทำได้ดี หลังจากที่ถูกนับใน กลางยกที่6แฟนมวยนั่งไม่ติดแล้วนะครับยกที่แล้วขอบคุณดร.สมชายหยกอุบลประธานบริษัทเครื่องจักรกลเกษตรไทยผู้ผลิตรถเกี่ยวนวดข้าวเกษตรพัฒนา บริษัท AEC การประมูลจำกัดบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและนิสสันนาวาร่า
ลูกนี้สวยครับชิงออกขวายาวๆครับเล่นเกมยาวๆแบบนี้ซ้ายยาว เลือดไม่ไหลแล้วนะครับทีมเทรนเนอร์ของ อาโรโยครับแอนโทนีโอเทโรแล้วก็มิสเตอร์แองเจโลครับทับเลือดดีครับ เลือดไม่ ไหลเพิ่มขึ้นครับอำนาจชิงแบบนี้อ้าวแม่ชิงออกขวาครับ
ถ้าเราต่อยได้เหมือนยกที่ผ่านมาคือยก8เราน่าจะได้ขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งครับ
ลูกแบบนี้แหละครับลูกเก่งครับพอ ออกได้สวยๆปั๊บก็เดินเข้าหาดื้อๆครับ แอนอกเข้าหาแล้วทำให้เป้านั้นเล็กลงครับระยะประชิด บล็อกครับ
เป็นยกดีของอำนาจนะครับหลังจากถูกนับในยก6ยก7เราดียก8เราดีถ้าหากว่ากรรมการ ให้เราชนะ1แต้มก็จะเสมอกันในยกต่อไปนี้ครับ ตามต่อครับยกที่9
ศึกนัดประวัติศาสตร์ครับไทยเปอร์โตริกันเปอร์โตริโกครับครั้งที่7นะครับเราแพ้มา4ครับชนะ1เสมอ1ครั้ง ดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากโดนนับแล้วอำนาจก็ชิงจังหวะแบบนี้ครับแหม หมัดเราไม่หนักไม่แรงก็จริงครับแต่ว่าได้ลูกฉายลูกชุดครับสวยๆครับ
ต่อยลำตัวได้ดีนะครับอำนาจ2ยกแล้ว7กับ8แต่ต้องระวังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าซ้ายของโอโรโยนั้นยังอันตราย
สถิติการชก16ครั้งนั้นชนะ15แพ้1ครับแต่ว่าเป็นการน็อกในช่วงต้นๆหลายยกด้วยกันครับ
โอ้โหเนี่ยครับขวา
แล้วโอ้โหทิ้งขวาครับ
เต็มแรงเลยนะครับแล้วก็โถมลำตัวลงไปด้วยน้ำหนักตัว
ชกมากยกที่สุดก็คือ10ยกนะครับสำหรับอาโรโย ต้องคุมให้ละเอียดครับดูครับสายตาเบียดนิดนึง1 2 3การฟิตซ้อม2เดือนเศษนะครับที่มสวองครักษ์
โอ้ตรงจังหวะเขาสวน
โอ้โหฮุกซ้ายครับ
โดนเราบ้าง
แม่จังหวะจะว่าแถมก็ได้นะครับ อย่าผลีผลามครับอย่ามั่นใจครับอย่ามั่นใจครับ เพราะทรงของเรานั้นยังดูยังเหมือนกับไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ
เอาละครับเน้นหน้าท้อง เสียหลักไปเองนะครับเสียหลักไปเองครับโอโรโย ปุ๋ยกังหันลมกวิทกรุ๊ปสนับสนุนเกษตรกรไทยยก10
กรรมการแพทรัสเซลครับเตือนอาโรโยครับแม็กเขา สืบเท้าเร็วขึ้นทิ้งขวา อำนาจฉากหลบเข้าไปเกาะไว้ รัดไว้นะครับเล่นเกมยาวๆแต่พอคู่ต่อสู้ลุยนี่ครับ จังหวะที่โอโรโยนั้นบล็อกหมัดอำนาจทิ่มขวาลำตัวครับแล้วก็เดินเข้าไปหาดื้อๆแบบนี้ครับ ล็อกแขนไว้ก่อนครับ ไม่ได้ทำให้ผิดกติกามากมายนะครับจังหวะกรรมการเตือนก็ปล่อยครับ
โอเลโยนั้น
ฮุกซ้าย
เริ่มอ่อนแรงลงไปนะครับเห็นได้ชัด แต่ว่าแม่ท่าทรหดยังดีครับ
ต่อย
เข้ามาแล้วเสียหลัก
เอาครับกรรมการเตือนครับเตือนครับลูกนี้ต้องระวังครับต้องระวังเลยครับเพราะว่าเตือนแบบจริงจังเลยครับ2
กรรมการเตือนเราครับ
ครั้งแล้วครับอำนาจ
อย่าให้โดนตัดคะแนนนะครับเสียอีกหนึ่งแต้มยุ่งเลยครับ
แม่ถ้าดูภาพรวมทั้งหมดนะครับลูกฉายเป็นชุดๆสวยๆก็อำนาจนะครับทำได้แต่ว่ายก6เราโดนนับนะครับ ยกที่10ครับท่านผู้ชมครับท้ายเกมแล้ว การชกนั้นเข้มข้นระทึกใจทุกวินาที
ก็ดู จากการต่อสู้ในหลังถูกนับนะครับ7 8 9เราทำได้ดี
ต้นๆก็ทำได้ครับแม่ชิงออกก่อนครับ ชิงออกก่อนแล้วเข้าไปล็อก ชิงออกก่อนอีกครับแม่แล้วฮุกซ้าย นี่ถือว่าเป็นลูกถนัดแม่พลิกเหลี่ยมครับ อดีตแชมป์มวยไทยครับลูกนี้พลิกเหลี่ยมนิดนึง
กรรมการก็เตือนอีกเลยครับ แต่ก็ไม่รุนแรงครับ อึดอัดแล้วนะครับโอโรโย
แม่ดูครับโอ้ยอำนาจต้องระวังครับแม่อำนาจฉายเลยสวยลูกนี้ครับสวยครับ
เริ่มอึดอัด
แม่ถ้าหากว่าอำนาจชนะน็อกได้ครับใน3ยกที่เหลือครับทั้งหมดนั้นอยู่ที่กรรมการให้คะแนนทั้ง3ท่านนะครับ
ซึ่งเป็นชาวต่างชาติทั้งสิ้นนะครับจากออสเตรเลียจากสหรัฐ
2ออสเตรเลีย2สหรัฐ1นะครับ ยกที่11ครับ อีก2ยกเท่านั้นนะครับการป้องกันแชมป์โลกครั้งที่2ของอำนาจเกษตรพัฒนา จะป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้หรือไม่นะครับ
ก็ จากการที่เราถูกนับทำให้สถานการณ์นั้นต้องละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วต่อไปนี้เราจะต้องไม่โดนกรรมการเรียกอีกนะครับต้องไม่โดนกรรมการเรียกมาอีก อ้าว
ลูกนี้ครับแม่
ฟ้องเลยครับโอริโยฟ้องว่าเราผลัก
จังหวะฟ้องครับฟ้องครับลูกสุดท้ายครับ ผลักครับ
มา
แม่แต่ว่าเตือนบ่อยๆนี่มันเสียวหัวใจครับ ต้องถือกรรมการใจดีมากครับ
แม่มิสเตอร์แพทลัสเซลครับ
ไม่รู้ว่าโดนกองเชียร์สวัสดแคทกดดันหรือเปล่านะครับกรรมการ แม่ไม่กล้าเตือนครับ แต่โอ้โหเอาแล้วครับแม่เตือนอีกแบบนึงไม่เป็นไรครับอย่าเตือนซ้ำซากเตือนแบบเดิม ระวังครับระวังครับระวัง
มาเกมนี้เหนื่อยหัวใจนะครับ เชียร์ก็เหนื่อยหัวใจด้วยครับเอาละครับต้องไม่ปะทะแล้วนะครับ
ใช้ footwork
ใช้ footwork
แม่เชิงแบบมวยสากลเลยครับสากลสมัครเล่นครับ
ใช้ footwork หมุนวนนะครับตามเข็มนาฬิกา คุณสวัสดิ์สวมแว่นชมเลยครับ ไม่โดนครับขวาของโอริโย เอาละครับนี่เป็นช่วงนาทีทองจริงๆนะครับ เราจะเห็นว่าอำนาจนั้นใช้ทุกอย่างที่พอจะทำได้นะครับ แยบแล้วถอยแยบแล้วถอยวนหมุนวน
แล้วก็มีสลับกาดด้วยนะครับแม่ลูก ว่า
นัดที่7ที่โคราชวันนี้ โดนนะครับต้องไม่โดนครับอำนาจ โอริโยก็หวังแล้วครับหวังหมัดเดียวครับ
แม่ ต่อยแบบเอาเสียงเชียร์จริงๆครับต่อยเบาๆครับแต่ว่าเชียร์ดังมากครับ อ้วนออกข้างครับนับไล่หลังเข้ามาทุกนะครับ เหลือไม่ถึง10วิปลายยกสุดท้ายปลายยกสุดท้ายครับหักลบพอดี
หมดยก
ครบ 12ยกไปเรียบร้อยครับ
โอ้โหปรบมือกันลั่น
นะครับเกมการชกจบลงไปแบบตื่นเต้นระทึกใจนะครับอำนาจโดนนับในยกที่6นะครับแต่ว่าก็ทำคะแนนได้อย่างสวยๆอีกหลายต่อหลายยกด้วยกันนะครับขณะนี้ครับคะแนนอยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กรรมการท่านแรก โจนาธานเดวิสจากสหรัฐอเมริกา ให้อำนาจ115คะแนน ให้แม็กวิลเลียมโอโรโย114คะแนน กรรมการเบนเคลลี่จากออสเตรเลียให้อำนาจ113คะแนน ให้โอโรโย114คะแนน กรรมการท่านที่3ครับ กรรมการอิกนาเซียสเมสซาดินีจากออสเตรเลีย ให้อำนาจ114คะแนน ให้โอโรโย113คะแนนผู้ชนะอำนาจเกษตรพัฒนาครับ ป้องกันแชมป์โลกไว้ได้ไม่เอกฉันท์ทั้ง3เสียงนะครับ ขอเชิญครับ คุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภครับ ร่วมกันคาดเข็มขัดแชมป์นะครับให้กับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับฮาริส ท่าน สุวัสดิ์ลิปตพัลลภนะครับ แล้วก็คุณสมชัยยกอุบลด้วยนะครับ ร่วมกันคาดเข็มขัดแชมป์ รวมทั้งท่านพลเอกทวีปจันทโรจน์นะครับอดีตนายกมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับ ก็มาร่วมกันแสดงความยินดีนะครับ เอาละครับเรามีผู้มอบรางวัลพิเศษนะครับเริ่มจากรถเกี่ยวนวดข้าวเกษตรพัฒนาครับเป็นกำลังใจครับ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับรถเกี่ยวนวดข้าวเกษตรพัฒนา AEC การประมูลครับ คุณชัชวาลวงจรครับโรงแรม V1 โคราชครับ